พาหนุ่มน้อยมาอาบน้ำวันนี้
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PlaiMam Channel ค่ะ นี่พาหนุ่มน้อยมาอาบน้ำ เดี๋ยวมาโชว์ มาโชว์กัน อุ้ย หนุ่มน้อยของเราดื้อซนขนาดไหนอาบน้ำ เด็กดื้อนะคะ จอมบุญ ก็จะประมาณนี้นะคะ อาบน้ำจะไม่อยู่นิ่ง <laughs> ดึงสาย ดึงสาย เอา ถู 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 เอา มีครุอยู่ในนั้นด้วย เอา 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 เหยียบครุ เหยียบครุ โอ้โห โอ้โห โอ้ เสะ ครุพ่อ พ่อเก็บยิง นี่ ขออนุญาตเอาครุนะคะ มา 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 ลุยเลย ลุยเลย ทีนี้ เอาออกแล้ว เอาออกแล้ว เต็มที่เลยลูก ลูกชายแม่ เต็มที่เลย มาดูลูกชายแม่เล่นนะคะ เล่นน้ำกัน <laughs> กัดถังด้วย กัดถังด้วย กัดไอ้นี่ด้วย โอ้ มีของเล่นแล้ว มีของเล่นแล้ว โอ้โห หนูได้ของเล่นแล้ว ได้ของเล่นแล้วฮะ ตอนนี้ โอ้ ท่อ กัดท่อ กัดท่อ เอามา เอามา ท่อไปแล้ว มา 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 ให้แม่แล้ว เราอยากเล่นเหรอ โอ้ พ่อบอกว่าเล่นได้ เล่นได้ อ่ะ เล่น เล่น นั่น กัดแตกไหมนั่น กัดอย่างเดียว ไม่ให้เอาออก มา จอมบุญมา มา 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 โอ้ ให้แม่ ให้แม่ โอ้ ให้แม่จริงๆ ด้วย ไปแล้ว ไปแล้ว วิ่งไปแล้ว วิ่งไปแล้ว โอ้ วิ่ง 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 โอ้ย ถอย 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 ถอยแล้ว ถอย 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 เกต ถอย วิ่ง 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 ถู ถู ถู
ถอย ถอย เกต ถอย ถอย
ถอย ถอยแล้ว ถู ถูก่อน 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 ถูตัวก่อนลูก ถูตัวก่อน โอ้ อันช็อตกันเอง
มาเก็บมา มาเก็บมามา
ถอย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 
เก็บมามา
ถอยถอย ถอยละถอย
มามามา
ตอนนี้มาแล้วจอมูล จอมูลอยู่ไหนเนาะ จอมูลครับ จอมูลครับ จอมูล อาจารย์บุญ โอ้ มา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  เล่นเลยตุ้มตำตุ้มตำตอนนี้ สุดยอดได้เล่นแล้วอ่ะ ถูแล้วถูถู โอ้แกะท่อแกะท่อดูมือดูมืออย่าแกะท่อ มือไม่อยู่นิ่งเลยนะคะตอนนี้ หาของเล่นหาของเล่น กัดอ่ะอ่ะกัดอ่ะ ถอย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  นี่นะคะช้างเราก็ประมาณนี้นะคะได้เล่นน้ำมีความสุขมากเลยนะคะ สวัสดีแม่ๆหน่อยนะสวัสดีครับ Hello everyone สวัสดีทุกท่านนะคะที่ให้การติดตามรับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับจือจะเอ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ รับชมคลิปของเราแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สนุกสนานตามท้องเรื่องนะคะน้ำกับ เด็กดื้อ ชอบมากนะคะ แล้วแม่เกดก็อ้วนมากเลยนะคะ ปีน ปีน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 ยกขาด้วยโชว์สเต็ปด้วย
เจ้าบุญ
เจ้าบุญเรียกละเจ้าบุญมาแล้วมาแล้วเจ้าบุญ
เฮ้ยข้างนี่ตอนก่อนอยู่
มามา นั่นนั่นโอ้โอ้โอ้ฉันตึง <laughs> อย่า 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 วิ่ง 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 อย่าบุญ อย่า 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 แตก โอ้โห มาเร็ว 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 เร็ว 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 รอบที่หนึ่งผ่านไป อย่าไปทางนี้ โอ้ ถอยลูกถอย พอแล้ว กลับแล้ว กลับแล้ว กลับอะ เหนียว แล้ววิ่งนำหน้าแล้ว วิ่งนำหน้าแล้ว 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 โอ้ มาแล้ว กลับบ้านแล้วครับ อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ นี่เดินทางกลับบ้านแล้ว กลับบ้าน เดี๋ยว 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 เร็วมากเลย เดี๋ยว โอ้ย ชนนะ
โอ้ย
เบาๆ ลูก เบาๆ
จอมบุญ เจ๊ทำไม
จอมบุญดื้อ จอมซน
ว่าอาหารไปในขณะแม่ต้มนา
แต่ปุ๊บเลยเนาะ จอมซน มาเร็ว มาเร็ว เสร็จแล้วนะคะ กลับบ้านแล้ว ถึงบ้านแล้วครับผม อันนี้ ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ อาบน้ำเสร็จแล้ว สดชื่นแล้ว
มา มา
ใช้รถได้
มา มา มา
เข้าบ้านแล้ว เข้าบ้านแล้ว
มา มา
มา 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 มา
มา
เข้าบ้านก่อน เข้าบ้านก่อน เข้าบ้าน เร็ว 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 เข้าบ้านเร็วลูกเร็ว
มา
โอ้ เก่ง เก่ง โอ้ เก่ง เดินตามพ่อเลย โอ้ เก่งแท้ อู้หู เก่งแท้ อู้หู เก่งแท้ ว้า เร็ว วันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปต่อไปจ้า Thank you very much for watching. See you here again, please. Bye bye. สวัสดีค่ะ.